รถกระบะ Dodge Dakota สองพันยี่สิบห้า กำลังสร้างกระแสในตลาดรถกระบะขนาดกลางด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลังและฟีเจอร์ที่ทันสมัยรีวิวนี้จะพาคุณไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับสเปค คุณสมบัติและประสบการณ์การขับขี่ของรถรุ่นนี้ เริ่มจากภายนอก Dodge Dakota สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและหรูหรา กระจังหน้าทรงดุดันไฟหน้าเลดและดีไซน์ที่เน้นความบึกบึนรุ่นนี้มีหลายเกรดให้เลือกเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเพื่อการทำงานและความหรูหรา กระบะด้านหลังออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย พร้อมระบบจัดเก็บสัมภาระที่สะดวกและทนทานสำหรับงานหนัก ด้านขุมพลัง Dakota มาพร้อมกับเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ตั้งแต่เครื่องยนต์เทอร์โบสี่สูบที่ประหยัดน้ำมันไปจนถึงเครื่องยนต์ วี หก ที่ให้กำลังมากขึ้นมีข่าวลือว่ารุ่นไฮบริดอาจจะเปิดตัวในอนาคต ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ รองรับการลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และการจัดวางที่ใช้งานง่ายระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพเยี่ยมฟีเจอร์ช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากขึ้น สมรรถนะการขับขี่ของ Dakota ให้ความนุ่มนวลและการควบคุมที่ดีเยี่ยม พวงมาลัยแม่นยำและช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งความสบายและการใช้งานที่สมบุกสมบัน ไม่ว่าจะเป็นการลากจูงบรรทุกของหรือขับขี่ในชีวิตประจำวันรถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี ความสามารถในการรับน้ำหนักและลากจูงก็อยู่ในระดับที่แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้อย่างสบาย Dodge ยังเปิดโอกาสให้ลูกค้าปรับแต่งรถได้หลากหลาย ตั้งแต่แพ็กเกจออฟโรดที่มาพร้อมแผ่นกันกระแทกและยางออฟโรด ไปจนถึงรุ่นหรูที่มีเบาะหนังระดับพรีเมียมและเบาะนั่งอุ่นไฟฟ้า โดยรวมแล้ว Dodge Dakota สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่มีดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ลงตัวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากรีวิวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมรีวิวและเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์เพิ่มเติม อัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่และฟีเจอร์ต่างๆได้ที่ Auto Review